สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด บั้งไฟพญานาค ผู้คนที่อาศัยบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงมีความเชื่อกันว่า แม่น้ำโขงเกิดจากการถลายตัวของพญานาค นอกจากนี้ยังรวมถึงบั้งไฟพญานาค โดยมีตำนานกล่าวว่า ในวันออกพรรษาหรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคแห่งแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดี จึงจุดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นประเพณีทุกปี และเนื่องจากเชื่อกันว่าพญานาคเป็นเจ้าบาดาลเป็นผู้ที่ให้กำเนิดน้ำ ดังนั้นเมื่อชาวนาจะทำพิธีแรกไถนาจึงต้องดูวันเดือนปี และทิศทางที่จะบ่ายหน้าควาย เพื่อไม่ให้ควายลากไถไปในทิศทางที่ทวนเกล็ดพญานาค ไม่อย่างนั้นการทำนาก็จะเกิดอุปสรรคต่างๆขึ้น สำหรับลูกไฟสีแดงอมชมพูที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงสู่ท้องฟ้าในวันออกพรรษา ที่บริเวณเขตอำเภอโพนพิสัย เห็นจนชินและเรียกสิ่งนี้ว่า บั้งไฟพญานาค เพราะลูกไฟที่ว่านี้จะเป็นลูกไฟสีแดงอมชมพูไม่มีเสียงไม่มีควัน ไม่มีเปลวขึ้นตรงไม่โค้งและตกลงมาเหมือนลูกไฟทั่วไป จะดับกลางอากาศ สังเกตได้ง่ายต่างจากลูกไฟทั่วไป มีความเชื่อกันว่าเขตอำเภอโพนพิสัยมีเมืองบาดาลอยู่ใต้พื้นดินและเป็นทางออกสู่เมืองมนุษย์ เรียกว่าเป็นเมืองหน้าด่านจึงมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเป็นประจำที่นี่ ส่วนเมืองหลวงนั้นอยู่ที่แก่งอาหงจังหวัดบึงกาฬเพราะที่แก่งอาหงเมื่อน้ำแล้งจะมีสะดือแม่น้ำโขงตลอดยาวของแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านหลายประเทศ ตรงที่ลึกที่สุดก็อยู่ที่แก่งอาหง นับว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงที่แท้จริง เพราะลูกไฟประหลาดที่เรียกบั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นในเฉพาะเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้น ตามแนวแม่น้ำโขงไม่มีขึ้นที่อื่นแม้จะอยู่ตามริมแม่น้ำโขงเช่นกัน จึงนับได้ว่าหนองคายกับเวียงจันทร์สมัยก่อนนั้นการปกครองและการสร้างเมืองโดยพญานาคจึงได้รับอิทธิพลนี้เช่นกัน ถึงแม้ว่าจะถูกแบ่งแยกการปกครองและแยกประเทศออกจากกันแต่ในความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์ก็เป็นพื้นที่เดียวกัน ตำนานประเพณีต่างๆของคนแถบลุ่มแม่น้ำโขงจะเกี่ยวข้องกับพญานาคกันทั้งนั้น เพราะพญานาคหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรและความเป็นอยู่ของมนุษย์ บั้งไฟพญานาคจะได้เกิดขึ้นเฉพาะเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้น และที่สำคัญจะเกิดขึ้นเฉพาะวันขึ้น สิบห้าค่ำที่ตรงกันระหว่างไทยลาวหากปีไหนแปดสองหนบั้งไฟพญานาคก็จะเลื่อนไปขึ้นในวันพระลาวคือ สิบห้าค่ำเป็นเรื่องที่ท้าทายให้มาดูมหัศจรรย์แห่งลุ่มน้ำโขง น้อยกับป๋องสองหนุ่มยูทูบเบอร์ที่ชอบสรรหาเรื่องราวแปลกๆน่าติดตามมาทำคอนเทนต์ลง YouTube ในช่องเป็นประจำ
เฮ้ย ไอ้ป๋อง ข้ามีโปรเจกต์ใหม่ที่น่าสนใจเว้ย
โปรเจกต์อะไรวะ
ก็ที่มันใกล้ออกพรรษาแล้ว ก็ต้องมีบั้งไฟพญานาคสิ
ที่ไหนอ่ะ
ที่หนองคายสิวะ เอ็งจะไปดูที่ประตูน้ำดินแดงหรือไงเว้ย
บั้งไฟพญานาคแล้วไงต่อ
เราก็ไปถ่ายทำสิวะ
โห เขาก็ทำกันมาเต็มไปหมดแล้วเราจะไปถ่ายทำมันจะแปลกตรงไหนเว้ย
เฮ้ย ข้ามีไอเดียดีๆเว้ย เราจะไปถ่ายทำที่เงียบๆไม่มีคนพลุกพล่าน
อ้าว ไม่มีคนแล้วบั้งไฟมันจะขึ้นเหรอเว้ย
ขึ้นสิวะ ข้าศึกษามาแล้ว ที่อำเภอโพนพิสัยนะ มีบั้งไฟพญานาคขึ้นตลอด ที่น่าสนใจก็คือ เราจะตั้งกล้องแอบถ่าย เพื่อมีใครแอบไปจุดบั้งไฟ เราก็จะได้ภาพเด็ดๆมาแฉ ยอดวิวเป็นล้านเลยนะเว้ย
อืมความคิดเองก็เข้าท่านะ ถึงวันออกพรรษาขึ้น สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด ทั้งสองคนก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เมื่อมาถึงจุดหมายปลายทาง ทั้งสองก็ตระเวนหาทำเลเหมาะๆเพื่อจะตั้งกล้องบันทึกภาพ โดยปลีกตัวออกมาจากกลุ่มคนจำนวนมากที่ไปรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค และแล้วเวลาที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยก็มาถึง ประมาณหนึ่งทุ่ม ก็เริ่มได้เห็นลูกไฟแดงอมชมพูผุดขึ้นมาจากลำน้ำโขง ไม่เว้นกระทั่งตรงที่ทั้งสองคนตั้งกล้องไว้ถ่ายวิดีโอ โอ้โห เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น ส่วนเจ้าน้อยก็พยายามสอดส่องหาว่าจะเจอใครที่จะมาคอยจุดบั้งไฟผสมโรงหรือไม่ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยถึงสี่ทุ่ม ลูกไฟจากท้องน้ำเริ่มซาลง ทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนคุยกันดังเล็ดลอดผ่านมาแต่ไกล
เฮ้ยไอ้ป๋อง เอ็งได้ยินเสียงอะไรไหมวะ
ได้ยินสิ เสียงเหมือนคนคุยกันอยู่หลังพุ่มไม้นู่นนะ
เราเดินไปดูเถอะเว้ย เพื่อจะเจออะไรดีๆ ไม่แน่อาจจะเป็นพวกที่มาแอบจุดบั้งไฟนะเว้ย
เมื่อทั้งสองเดินตามเสียงนั้น ก็ปรากฏเห็นเงาตะคุ่มเป็นกลุ่มชายเดินหายลงไปในแม่น้ำโขง
อ้าว หายไปไหนกัน เร็วจริงเลยยังไม่ทันได้ถ่ายรูปเลยอะ
คงเป็นพวกหาปลาหรือเปล่าวะ
หาปลาบ้าอะไรอะ ไม่เห็นมีเรือสักลำ
เฮ้ย ไอ้น้อย เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ มันยังไงยังไงไม่รู้นะ ข้าแน่ใจว่าข้าเห็นพวกนั้นน่ะเดินหายลงไปในน้ำ
เออข่าวว่าอย่างนั้นแหละ ไปไปเก็บของกลับกันเถอะ
ขณะที่ทั้งสองจะเดินกลับ ก็ได้ยินเสียงน้ำดังกระเพื่อมเสียงดัง พอหันไปก็ต้องพากันตาค้างกับภาพที่ได้เห็น งูใหญ่มีหงอนจำนวนหนึ่งกำลังว่ายน้ำผ่านไป ด้วยสัญชาตญาณเจ้าน้อยรีบยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปทันที เฮ้ยไอ้น้อยไอ้ที่เราเห็นนั่นคืออะไรวะ
พญานาคสิวะ แสดงว่าคนกลุ่มที่เราเห็นเดินลงไปในน้ำก็คือพญานาคแน่ๆเลย ดีนะข้าถ่ายรูปไว้ได้เราดังแน่ว่างานนี้
ทั้งสองรีบมาที่รถแล้วพากันเดินทางกลับที่พักในตัวจังหวัดหนองคายทันที แต่พอมาเปิดดูกล้องที่บันทึกภาพพญานาคไว้ กลับไม่เห็นพญานาคเห็นแต่เพียงระลอกคลื่นที่สวนกระแสน้ำไปเท่านั้น
เฮ้ยไอ้ป๋อง ภาพที่ถ่ายไว้ไม่เห็นมีอะไรเลยว่ะ
เขาคงไม่อยากออกสื่อแน่ๆเลย ก็เลยทำให้ถ่ายไม่ติดอ่ะ ตื่นเช้าทั้งสองกลับบ้านพร้อมกับภาพถ่ายและวิดีโอบั้งไฟพญานาค แต่ก็อดเสียดายที่ไม่ได้ภาพถ่ายพญานาคตัวเป็นๆนั่นเป็นเพราะพญานาคยังไม่อนุญาตคนที่จะบันทึกภาพส่วนใหญ่จึงเห็นเป็นเพียงระลอกคลื่นเท่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบั้งไฟพญานาค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ